นิวรณ์นะกิเลสเครื่องกลางกั้นคุณความดีว่างั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เรา ผู้เรียนมามากสงสัยได้ มันกลางกั้นคุณความดีอะไรที่ไหน บางทีเพราะมีกิเลสพวกนี้แหละ เป็นเหตุให้เราไม่เคยนึกจะทำดีกลับคิดจะทำดีขึ้นมา เพราะปล่อยฟังพระท่านท่านบอกว่า ต้องใส่บาตร ต้องหัดบริจาคจึงจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อะไรกันได้ เกิดอยากได้การเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะ ก็เลยขวนขวายทำบุญ เพราะถ้าไม่ทำก็ไม่อาจจะเข้าถึงสวรรค์ได้เห็นไหมเกิดกิเลสก่อนถึงได้ทำบุญ <laughs> ถ้าไม่อยากไปสวรรค์ก็ไม่คิดจะใส่บาตรหรอกเกิดอยากไปเพราะฉะนั้นมัน ถูกแล้วเลยที่บอกว่ากิเลสกลางกั้นคุณความดีเอาก็จริงๆไม่ได้กลางกั้นคุณความดี กลับสนับสนุนให้ทำคุณความดีอะไรกันเสียอีกนะ ปรากฏว่าถ้าหากว่าเขาไม่ จารึกชื่อ เป็นแผ่นป้ายใหญ่ๆว่าใครสร้างนะครับ โรงเรียนโรงพยาบาลไม่มีใครคิดที่จะบริจาคสักเท่าไหร่ แต่ว่าแหมเขาจะประกาศชื่อเป็นตัวหนังสือใหญ่โตเห็นตั้งแต่ไกลๆ <laughs> เลยอยากจะทำ ปรากฏว่าถึงหน้าหาเสียงเนี่ย เห็นไหมครับ จะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอนระยะนั้นแหละนะครับ ไม่ทำความดีกันนักหนา ทำนั่นทำนี่ทำโน้นนะ ล้วนแต่ว่าประกาศให้รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มใครเป็นคนทำทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ความอยาก ในลาภสักการในชื่อเสียงเป็นเหตุให้คนทำดี ทีนี้พวกนี้มันเป็นกิเลสนะนิวรณ์นะแล้วมาบอกว่า กางกั้นคุณความดีมันถูกต้องแล้วหรือไม่ ก็ต้องฟังคำอธิบายต่อไป ความว่ากางกั้นคือห่อหุ้มได้แก่ขัดขวางห้ามซึ่งกุศลจิตที่พึงเกิดขึ้นโดยเกี่ยวกับฌานเป็นต้น นะ อย่างนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นกางกั้นห่อหุ้มนะจึงอยู่ความดีแต่ว่าเป็นความดีเฉพาะอย่าง ไม่ใช่ความดีทั้งหลายทั้งปวง อย่าลืมว่า เทศนาเกี่ยวกับนิวรณ์นะเป็นเทศนาสำหรับพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่ สำหรับคนทั่วๆไป เราเกิดกิเลสทั้งวันนะครับ อยากดูละครได้ดูแล้วก็เพลิดเพลินอะไรนะก็เปิดโทรทัศน์ดูสร้างความเพลิดเพลินกันไปอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงเวลาก็ทำนั่นกินทำนี่กินอย่างอร่อยอร่อยไปหรือไปหาของกินนอกบ้านเที่ยวเตร่ที่นั่นที่นี่ กิเลสกลุ่มรุมเอาเส้นนักหนา แต่กิเลสเหล่านั้นสำหรับเราหาใช่นิวรณ์ไม่ เพราะอะไรหรือเพราะเราไม่ใช่คนบำเพ็ญฌาน หรือเจริญกรรมฐานอะไรสักหน่อย แล้วจะมาขัดขวางอะไร เพราะฉะนั้นที่บอกว่าขัดขวางห้ามกุศลหรือความดีนะครับ ก็เกี่ยวกับว่าเป็นฌานเป็นต้น คือไม่ยอมให้กุศลจิตได้เกิดขึ้นโดยประการนั้นคือโดยประการที่จะเป็นฌาน เป็นต้นนะ ก็ด้วยคำว่าเป็นต้นในคำว่าฌานเป็นต้นพึงรวมเอามรรคเข้ามา ฌานและมรรคเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ขยายความว่าในการเจริญสมถะธรรมทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเป็นไปโดยประการที่กางกั้น ความบังเกิดแห่งฌานนี่ เพราะถ้าหากว่าถูก ธรรมเหล่านี้ครอบงำอยู่บ่อยๆการเจริญฌานไม่สำเร็จ จริงๆด้วย ต้องมีวิธีการทำให้ระงับทำให้บรรเทาไปตามลำดับ โดยการที่พอเกิดอยู่ได้บ่อยๆก็คอยบั่นทอนกำลังของสมาธิจำเดิมแต่ต้น ตั้งแต่ต้นเลยนะจัดการทำให้สามกำลังเสีย สมาธิพอจะมีกำลังขึ้นมาซะหน่อยอ้าวไอ้กิเลสพวกนี้เกิดขึ้นมาซะอีกแล้ว บั่นทอนกำลังเสีย ทำให้กำลังนั้นไม่เพิ่มพูนเป็นไปสืบต่อจนกระทั่งบรรลุถึงอัปปนาในที่สุด นี่แหละคือความเป็นนิวรณ์ ไม่ให้สมาธินั้นมีกำลังเพิ่มพูนสืบต่อกันไปจนเป็นปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งอัปปนาฌาน หรือแม้อุปจารฌานในภายหลัง อย่าว่าแต่อัปปนาเลยนะครับแม้อุปจารฌานก็เกิดไม่ได้นะ คือว่าผลภายหลังมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงนับว่าเป็นนิวรณ์ ส่วนในทางวิปัสสนาก็เป็นนิวรณ์เหมือนกันย่อมเป็นไปเพื่อความกลาง กลางกั้นความบังเกิดแห่งมรรค ไม่ใช่ไปกลางกั้นมรรคทีเดียวนะกลางกั้นจับตั้งแต่ต้นคือ ตอนเจริญวิปัสสนาอยู่ โดยการที่ครอบงำอยู่บ่อยๆก็บั่นทอนกำลังของสมาธินั่นแหละ ขึ้นชื่อว่านิวรณ์เนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกสมาธิ อันจะเป็นปัจจัยแก่วิปัสสนานั่นเทียวบั่นทอนกำลังของสมาธิ และวิปัสสนาจะเกิดได้ยังไง เพราะวิปัสสนาก็ต้องอาศัยสมาธิเป็นปัจจัย นะหิวินาคณิกะสมาธิงวิปัสสนา สัมภวติ เป็นความจริงว่าเว้นคณิกะสมาธิเสียวิปัสสนาก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นในทางวิปัสสนากิเลสพวกนี้เกิดขึ้นบั่นทอนกำลังของสมาธิ สมาธินั่นคืออะไรคือคณิกะสมาธิที่จะเป็นบาทแห่งวิปัสสนา เพราะว่าวิปัสสนาใช้อาสมาธิเป็นปัจจัยก็จริง แต่สมาธินั่นแค่คณิกะสมาธิ เป็นเหตุให้วิปัสสนาที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ แม้ที่เกิดขึ้นแล้วก็คอยแต่จะเสื่อมไปนี่เป็นอย่างนี้นะ ทั้งไม่อาจจะทำให้ก้าวหน้าไปจนบรรลุถึงมรรคได้ ก็มัวแต่เสียซะตั้งแต่ขั้นวิปัสสนาจะไปเจริญไปจนถึงมรรคได้ยังไง จึงกล่าวได้ว่ากลางกั้นทั้งฌานกลางกั้นทั้งมรรคดังนี้เลยนะ นี่คือความเป็นนิวรณ์ สมาธิวิปัสสนามรรคนี่กลางกันอย่างนี้ ที่จริงอะสมาธิอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันมีผลไปถึงความเกิดขึ้นไม่ได้แห่งวิปัสสนาได้มรรค ก็พูดที่ว่ากลางกันทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนาทั้งมรรค ในอรรถกถาทั้งหลายจะกล่าวไว้อย่างนี้ กามคือราคะอันมีประมาณยิ่งในกามคุณห้านั่นเองเป็นฉันทะคือตัณหาฉันทะ เพราะฉันทะเนี่ยเป็นชื่อของธรรมสามอย่าง หนึ่ง ในเจตสิกตัวหนึ่งที่เรียกว่า ฉันทะกัตตุกัมยตาฉันทะ ความใคร่ที่จะทำกิจนั้นๆให้สำเร็จไป สองตัณหาฉันทะ เวลาพระพุทธเจ้าตรัสว่าฉันทราคะ เกิดฉันทราคะในรูปที่เห็นแล้วอย่างนี้เป็นต้น ฉันทะอย่างนั้นคือตัณหานะไม่ใช่กัตตุกัมยตาฉันทะเป็นโลภะเจตสิกไม่ใช่ฉันทะเจตสิก ตัณหาอย่างอ่อนเขาเรียกว่าฉันทะถ้าอย่างแก่กล้าเรียกว่าราคะ แล้วก็ความเพียรก็เรียกว่าฉันทะได้นะ ยังฉันทะให้เกิดขึ้น เพื่อ ละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ว่าในที่นี้หมายเอาไอ้ตัณหา กามคือราคะอันมีประมาณยิ่งในกามคุณห้านี่เองเป็นฉันทะ เพราะมีสภาวะพอใจในอารมณ์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ากามฉันทะ กามฉันทะนั่นเองเป็นนิวรณ์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ากามฉันทะนิวรณ์ กามนะหมายถึงราคะแต่ว่ากาม คือราคะอันนี้นะเป็นความพอใจในอารมณ์ว่างั้นก็เลยเรียก เป็นสองศัพท์ติดกันไปว่ากามฉันทะ เป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งก็เรียกว่ากามฉันทะนิวรณ์ ก็อาการที่กางกั้นแห่งกามฉันทะนิวรณ์นั้นเป็นอย่างนี้คือ กางกั้นจริงแต่กางกั้นโดยประการอะไรก็ยังบอกให้ท่านทั้งหลายทราบอีก อันนี้ก็ต้องไปค้นมา ตามคัมภีร์อรรถกถา นั่นอรรถกถานี่แม้ชั้นฎีกาลงมานะครับ มีใครที่ไหนบอกท่านได้ถึงขนาดนี้อ้าวจริงๆที่อื่นก็ก็บอกแต่ว่ากางกั้นจบกันไป แต่กางกั้นยังไงกามฉันทะนิวรณ์กับปยาปาทะนิวรณ์กางกั้นเหมือนกันไหมล่ะ อันนี้ ต้องไปค้นคว้ามาหามาแล้วก็มาบอกท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมตายไปแล้วยังไม่มีแก่ใจจะทำบุญอุทิศกุศลไปให้อีกแหมก็ใจดำกันจังเลย <laughs> เมื่อจิตถูกกามฉันทะประราประโลมให้ยินดีในกามคุณอยู่นี่เห็นไหมครับ กามฉันทะไอ้ที่เรายังละไม่ได้นะคอยประราประโลมจิต ให้ตามยินดีในอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์ในที่นี้ก็คือกามคุณเพราะกามคุณนั่นแหละนะมันเหมาะมันเข้ากันได้คือมันแมทช์กับ กามฉันทะ จิตสันดาน ก็ไม่น้อมไปในปฏิปทาอันเป็นเครื่องทวนกระแสความยินดีนั้น จิตสันดานนะจะไม่ยินดีในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติในปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อละกิเลส ถูกกิเลสนั้นครอบงำเสียแล้วจะไปเกิดความยินดีในการละกิเลสได้ยังไง พล่านไปหมดโดยเหตุนั้น คนที่ยังมีใจชุ่มอยู่แล้วก็ไปเข้าปฏิบัติปรารภกรรมฐานโอ้จิตจะดิ้นหนี บางคนอย่างนี้นะเออ เดือนหน้าจะไปเข้ากรรมฐานเดือนในธันวาหยุด ไม่มีการเรียน ถ้าก็บอกท่านไปในตัวเสร็จนะ เพราะฉะนั้นจะไปเข้ากรรมฐานสักเดือน ตอนเข้ากรรมฐานนะต้องเป็นอยู่อย่าง มักน้อยสันโดษอยู่ตาม เหตุตามปัจจัย ต้องสำรวมตาสำรวมหู จะไปเที่ยวดูนั่นฟังนี่ไม่ได้ต้องงดการ บันเทิงอย่างนี้แล้วตั้งเดือนมันจะไหวหรือเพราะฉะนั้น ก่อนจะไปเราขอ นะอะไรนะ บันเทิงให้เต็มที่ชดเชยในอย่างนั้นนะนะเขาชดเชยนะเขาทีหลังกันทั้งนั้นอันนี้เอาเถอะก่อนล่วงหน้า นะเพราะฉะนั้นไปเที่ยวทะเลว้าวก้นหินบางทีก็ไปทัวร์เมืองนอกเมืองนาเพราะว่าเดือนหน้านะ ต้องงดไอรายการบันเทิงทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นเอาซะก่อนว่างั้น คิดผิด พอถึงคราวเวลาไปปฏิบัติ จิตมันยังชุ่มไปด้วยอำนาจของกิเลสอย่างนี้โอ้ยไม่น้อมไปในปฏิปทาอย่างที่ท่านว่าจริงๆคอยจะดิ้นหนี เพราะปฏิปทานั้นมันสร้างความแห้งแล้งไม่ใช่บันเทิง เรายัง อะไรนั้น ยัง ชุ่มอยู่ด้วย เรื่องบันเทิงที่เรา แสวงหานะครับที่ตะกะตะกรามอย่างนี้นะ ไอ้ของชุ่มอยู่ไปทำให้มันแห้งทันทีมันจะเอาด้วยจะได้ยังไงนะครับก็มีจะจะดิ้นหนีกลายเป็นเรื่องทรมานแสนสาหัส กว่าจะครบเดือนบ้างส่วนมากจะไม่ถึงเดือนนะสิบวันสิบห้าวันอ้างนั่นอ้างนี่แล้วก็ขอออกมาบอกว่าไม่ไหว ที่ถูกแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะไปนะครับงดเว้นกิจบันเทิงอยู่อย่างสำรวมอยู่อย่างมักน้อยสันโดษ นะพอไป เข้าไปอยู่จริงๆอยู่วิเวกนะงดกิจบันเทิงอะไรมันพอจะ อะไรได้ก็ดูถูกังกันไปได้ จนกว่าจะครบ กำหนด <laughs> ยังไงยังไงก็ยังลากดูถูกัง <laughs> แต่ยังก็พอได้ นี่เป็นอย่างนี้นี่คือหน้าตาของกามฉันทนิวรณ์ ที่คอยประราประโลมจิตให้ยินดีในกามคุณ พอยินดีในกามคุณแล้วนะครับใจมันก็จะไม่โอนอ่อนผ่อนไปตามปฏิปทา ซึ่งเป็นเครื่องบรรเทาความยินดีในกามคุณ มันใกล้ๆกับจะให้เราเกิดโสมนัสด้วยโทมนัสด้วยในเวลาเดียวกันเป็นไปไม่ได้ อันนั้นคือกามฉันทานิวรณ์นะต่อไปนี้ก็พยาปาทนิวรณ์บ้าง สภาวะธรรมอย่างหนึ่งชื่อว่าพยาปาทะพยาบาท เพราะมีความหมายว่าเป็นเหตุให้จิตถึงความพินาศ นะแล้วแต่พิที่ไปที่มา คำว่าพยาปาทะ คือวิอาปาทะวินะก็วินาสะพินาศนั่นแหละ อาปาทะก็ยังให้ถึง ยังให้ถึงซึ่งความพินาศชื่อว่าพยาบาท ศัพท์มีแค่นี้ ทีนี้จะเป็นจิตแล้วจะเป็นสัตว์แล้วแต่ โอกาสของธรรมะ ถ้าในมโนกรรมสามอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ นะอย่างนี้นะพยาบาทนั้นไม่ใช่ทำจิตให้ถึงความพินาศนะทำสัตว์ให้ถึงความพินาศคือจิตใจที่เป็นไปโดยประการอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นนิวรณ์ซึ่งเป็นกิเลสไม่ใช่กรรม ต้องแปลว่าทำจิตให้ถึงความพินาศมีความหมายว่าอย่างนี้ คือทำให้เสียหายนั่นเอง ได้แก่โทสะเก้าอย่างเพราะบังเกิดจากอาฆาตวัตถุเก้าอย่างเช่นว่าโกรธเขาเพราะคิดว่าเขาได้ประพฤติกระทำความเสียหายแก่เราแล้วดังนี้เป็นต้น อันนี้เราเคยเรียน รู้มาตั้งแต่ปริเฉทที่หนึ่งแล้ว ว่าโทสะมูลจิตเฉพาะตัวโทสะนะตั้งขึ้นจากอาฆาตวัตถุเก้าอย่าง ในเก้าอย่างนะ มันเป็นอย่างนี้เป็นอดีตปรารภอดีตเสียสามอนาคต เสียสามปัจจุบันเสียสามเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวกับตัวเรา คนที่เรารักและคนที่เราเกลียดนี่เป็นอย่างนี้นะครับเช่น เขาได้ อดีตนะเขาได้ทำให้เราเสียหายแล้วเช่นว่าเขาได้ด่าเราแล้วอย่างนี้ เมื่อวานวานซืนอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมหนึ่งเลยนะครับ เขาได้ด่าคนที่เรารักด่าพ่อด่าแม่เราอย่างนี้ สอง สามก็คือว่าเขาสรรเสริญยกย่องคนที่เราเกลียด นะอย่างนี้นะครับ อดีตสามอนาคตสามปัจจุบันสามก็เลยเป็นเก้า หรือสิบก็ได้ท่านบอกว่า จะนับว่าสิบก็ได้พร้อมทั้งโทสะที่บังเกิดจากฐานะคือเหตุที่ไม่สมควร เช่นว่าโกรธฝนที่ตกแดดที่ร้อนเกินไปเป็นต้นนะบางคนโกรธฝนนะ พอเราไม่คิดจะออกจากบ้านมันไม่ตกพอเราจะออกจากบ้านมันอยากจะตกขึ้นมาแล้วก็โกรธ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าฝนมีความรู้สึกนึกคิดมีเจตนา ก็อาจจะนึกอย่างนี้เหมือนกัน ไอตอนที่เราไม่ตกมันไม่คิดจะออกจากบ้านพอเราจะตกมันเกิดจะออก <laughs> อะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปด้วยกำลังของความโกรธอย่างแท้จริงนะครับ พยาปาทะนั้นนั่นแหละนั่นเองเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าพยาปาทะนิวรณ์ อาการที่กลางกันแห่งพยาปาทะนิวรณ์นั้นเป็นอย่างนี้คือเนี่ย ซึ่งแตกต่างไปจากกามฉันทนิวรณ์ เมื่อจิตถูกพยาปาทะนิวรณ์ครอบงำ จิตตสันดานคือความสืบต่อแห่งจิตถึงอาการหยาบ เพราะความขุ่นเคืองนั้นแล้วย่อมไม่ดำเนินไปด้วยดีในสัมมาปฏิปทา อันควรแก่จิตตสันดานที่สงบประณีตเหล่านั้น การเจริญธรรมเป็นไปเพื่อยังความสงบความประณีตให้เกิดแก่จิตตสันดาน โทสะเนี่ยมันตัวร้ายนะนะครับทำให้จิตหยาบกระด้าง ขุ่นเคือง หงุดหงิดไม่อาจจะตั้ง อยู่ด้วยดีใน ปฏิปทาอันเป็นเส้นทางดำเนิน ไปสู่ไอ้จุดมุ่งหมายที่ประสงค์ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความสงบความประณีตไปตามลำดับเป็นอย่างยิ่ง มาไม่สงบเพราะโทสะไม่ประณีตเพราะโทสะเสียแล้วก็จะดำเนินไปอย่างนั้นได้ยังไง นะครับเสียหายไปหมด อย่าว่าแต่ปฏิปทา ที่ประณีตอย่างนั้นเลยแม้แต่บุญกุศลธรรมดานะครับพอเกิดโทสะขึ้นมา มัน หงุดหงิดไม่อยากจะทำ เกิดความไม่พอใจขึ้นมา ไอ้สมัยที่ผม ยังเด็กๆอยู่นะ อาจจะออกไปช่วยป้าคอยใส่บาตรพระ ทุกวันทุกวันทำอยู่เป็นประจำนอกจากว่าผมจะต้องไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเป็นพิเศษแต่ปกตินะ ก็ตั้งโต๊ะคอยใส่บาตรตั้งแต่เช้าตรู่ วันนั้นป้าผม คอยพระ อยู่เห็นพระสองรูปมาแต่ไกล แต่ท่านผ่านบ้านไหนนะครับถ้าต้นไม้ในบ้านเขามีกิ่งออก ยื่นออกมานอกรั้วแล้วห้อยต่ำนะครับท่านก็จะกระโดดไปเด็ดใบมันเล่น ไอ้ดอกไม้อะไรข้างทางไอ้ดอกดาวเรืองอะไรที่เขาปลูกไว้นะท่านก็แวะมาถอนมาดูอะไรเงี้ย ป้าเดี๋ยวไปเห็นเขากระโดดเป็นพระอะไรไม่สำรวม ยกไอ้อะไรนะไอ้ขันอะไรต่ออะไรเข้าบ้านหมดเลยไม่ใส่บาตรนะหลบก็มาก่อนหมดเลยรอไอ้สองรูปนี้ผ่านพ้นแล้วค่อยตั้งใหม่เห็นไหมครับพอความโกรธเกิดขึ้นนะใจที่คิดจะทำบุญหมดไปเลย นี่ขนาดไอ้บุญธรรมดา ยังทำไม่ได้ทีนี้แม้เจริญฌานเจริญวิปัสสนาบรรลุ อัปปนาคือฌานอัปปนาคือมรรคเนี่ยต้องการความประณีตที่ยิ่งไปกว่านั้นตั้งหลายร้อยเท่า เพราะฉะนั้นความขุ่นเคืองเป็นอุปสรรคแน่นอน โดยเหตุนี้ไม่อาจจะเจริญได้หรอก มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเข้ากรรมฐาน ไปนึกถึงคนที่ไม่ทำกับเราไม่ดีนะครับ แล้วก็อยู่ในกรรมฐานจิตมันสงบประณีต ไม่ไม่มีอารมณ์อะไรให้กระจัดกระจาย พอนึกอะไรนะครับไอ้สิ่งอารมณ์ที่นึกถึงมันจะเด่นชัดเป็นพิเศษไปนึกถึงความไม่ดีของคนนั้นเข้าไม่มันเด่นชัดแล้วก็ไม่หยุดอยู่แค่ไม่ดีพอไปรู้ว่าไม่ดีมันก็โกรธ นะโกรธแทรกขึ้นมาแรง แรงเป็นพิเศษ ตัวซี่ตัวสั่นไปหมด ทำท่าว่าเออรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าได้ออกไปชกปากกันสักหน่อย มันคงจะหายนะครับแล้วเราปฏิบัติของเราต่อไปได้ ไม่ทราบว่าจะทำยังไง <laughs> มันจึงจะสงบปฏิบัติอะไรไม่ได้แล้วไม่อาจจะทำอะไรได้แล้ว ไอ้โกรธจัดได้ถึงขนาดนั้น ก็มีอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อจะละกิเลสเนี่ย เพื่อที่เกิดปัญญาเห็นอนัตตาเนี่ยมันเขาสอนอยู่แล้วว่าเออ กิเลสนี่ก็เป็นอนัตตาเราไม่อยากให้เกิดก็ยังต้องเกิดเลย ตอนนั้นหงุดหงิดว่าปฏิบัติไม่ได้มีแต่ความขุ่นเคืองครอบงำแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้มันเกิดซึ่งไม่สำเร็จ ก็ต้องมีวิธีเดียวพิจารณาถึงว่าความเป็นอนัตตาไม่เป็นไปในอำนาจ ก็เลยหยุดความพยายามในอันที่จะให้เขาหาย เขาก็หายเองกรณีเพราะไปยอมรับความจริงอย่างนั้นเข้าก็พอจะปฏิบัติต่อไปได้อีก เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพยาพยาบาทเป็นนิวรณ์แน่ๆ ถีนะและมิทธะนั่นเองเป็นนิวรณ์ถีนะในความหดหู่ท้อถอยจากการงานของจิตมิทธะความหดหู่ท้อถอยจากการงานของเจตสิก เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าถีนะมิทธะนิวรณ์ ก็ถีนะและมิทธะสร้างความหนักแก่กาย คือนามกายนะครับ จิตเจตสิกนะก็เป็นกายเขาเรียกว่านามกาย หนักแก่กายและจิตเอ่อถ้าถ้าเป็นอย่างนี้กายในที่นี้เฉพาะเจตสิก เมื่อกายและจิตถูกถีนะและมิทธะครอบงำอยู่ อันการที่จะยังจิตให้ดำเนินไปในปฏิปทา ที่ประสงค์ย่อมเป็นภาระหนักดุจในคราวที่บุคคลแบกของหนักขึ้นสู่ยอดเขาฉะนั้น ย่อมถึงอาการราวกับว่าท้อถอยไม่ยอมเหยียดไปในปฏิปทาเหล่านั้นเอาเลยทีเดียว ผลที่น่าปรารถนาที่พึงบรรลุด้วยปฏิปทานั้นจึงสำเร็จได้ยากนี้คืออาการที่กลางกั้นแห่งถีนมิทธะนิวรณ์ ท่านบอกว่าเหมือนคนแบกของหนัก ขึ้นยอดเขาโอ้มันแสนจะยากเด่นอาจจะไม่สำเร็จ แต่เกี่ยวกับปฏิบัติไม่สำเร็จจริงๆไม่ใช่อาจไม่สำเร็จ เวลาที่เราถูกความง่วงเหงาหาวนอนครอบงำนั่นคือในเวลาที่เกิดถีนมิทธะ กำลังปฏิบัติอยู่แต่แต่แต่หาง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาแล้วโอ้นะไม่อยู่กับกรรมฐานหรอกจริงๆนะใจไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าถ้าหากว่าจะไปอยู่กับกรรมฐาน ใจมันจะต้องอะไรนะ กระปรี้กระเปร่ามากกว่านั้นถึงจะไปตั้งอยู่ที่กรรมฐาน ได้จะสมถะก็ตามวิปัสสนาก็ตาม พอถูกง่วงเหงาความง่วงเหงาหาวนอนครอบงำอย่างนี้แล้วมันก็ได้แต่สลึมสลือใจอยู่กับอะไรเต้าตัวยังไม่รู้เลยใจไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ เพราะฉะนั้น ก็พยายามเข็น อย่าให้ใจไปที่กรรมฐานให้ได้ พอพยายามจะทำจิตมันเกิดเป็นสสังขาริกเกิดกระตุ้นชักชวนมันก็ยิ่งง่วงใหญ่เลยนะเอาเป็นอย่างนั้นไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องบรรเทาความง่วงง่วงเสียก่อน พระพุทธเจ้าก็ทรง แนะนำไว้แล้วเจ็ดวิธี นั่นก็คือรูปหน้ารูปตารูปเนื้อรูปตัวเสีย ใช้น้ำเป็นเครื่องประกอบด้วยก็ยิ่งดี มองไปทางทิศโล่งๆอย่าไปมองไปทางไอ้ทิศที่มันมืดมันอะไร ยิ่ง อันนั้นไม่ช่วยหายง่วงต้องมองไปทางทิศโล่งสว่างสว่าง อย่างนี้ หรือว่าหาอะไรโยนเข้าไปในหูปั่น ก็หายง่วงได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้สะดวกจะตายมีคัตตันบัตรพกติดไว้เวลาเข้ากรรมฐานเป็นปั่น นะ แต่ว่าถ้าใครก็ตาม ปั่นอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยอย่างนั้นไม่ใช่บรรเทาถีนมิทธะไอ้อย่างนั้นเอามันแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้น ก็ต้องเฉพาะเวลาง่วง เปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ วิธีนั้นวิธีนี้ท่านรวมไว้เจ็ดวิธี วิธีสุดท้ายวิธีที่เจ็ดก็คือถ้าหากว่า ไม่ไหวจริงๆนะก็นอนแสดงว่าร่างกายต้องการจะพักผ่อนนอนหลับ แต่ว่าต้องหมายใจไว้ว่าตื่นขึ้นไม่ใช่นอนเลื่อยเปื่อยมาตื่นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องหมายใจว่าจะตื่นขึ้นนะ แต่ส่วนมากจะเอาวิธีสุดท้ายก่อน ไม่พยายามวิธีอื่นซะก่อนนะ <laughs> พอง่วงขึ้นมาก็เอาแล้ว ล้มตัวลงนอนแล้ว เมื่อมันยังครอบงำอยู่อย่างนี้นะครับยังไม่อาจจะบรรเทา ไปได้การปฏิบัติเป็นเป็นของแสนยากเย็นดำเนินไปลำบาก พักกันสักสิบนาทีเดี๋ยวมาต่อนะ